ออร่าพุ่งคนกรี๊ดทั้งสนาม ลิซ่า BLACKPINK ร่วมเชียร์บอลไทยเกาหลี ชาวเน็ตเถียงกันยับ ลิซ่าเชียร์ทีมไหน สุดท้ายจบด้วยภาพนี้เป็นคำตอบของทุกอย่าง ล่าสุดเพื่อนๆ BLACKPINK แห่อวยพรวันเกิดลิซ่า บุรีรัมย์เตรียมจัดงานใหญ่ ศึกดวลแข้งครั้งยิ่งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์สำหรับการพบกันของทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเกาหลีใต้ วันละศึกคัดบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก การกลับมาเจอกันในรอบหลายปี ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ท่ามกลางแรงเชียร์จากแฟนบอลทั่วทุกสารทิศ ซึ่งรวมไปถึงคนดังในแวดวงการบันเทิง ที่ได้ไปร่วมส่งกำลังใจในครั้งนี้ รวมถึงลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ซึ่งมีแฟนบอลได้เผยภาพวินาทีที่ขณะลิซ่าได้ถือป้ายสกรีนข้อความ สีน้ำเงินระบุทีมชาติไทย และสีแดงระบุทีมชาติเกาหลีใต้ โดยก่อนหน้านี้ลิซ่าได้เคยปรากฏตัวในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดณสนามปาร์คเดแพงเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสสำหรับการแข่งในวันนี้ ล่าสุดก็ได้จบครึ่งแรก ทีมชาติไทยตามหลังทีมชาติเกาหลีใต้ ศูนย์หนึ่ง จากการทำประตูของลีแจซอง นาทีที่ สิบเก้า ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดสี่ทุ่มกลุ่ม ซี อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลายคนสงสัยมากๆ คือลิซ่าเชียร์ทีมไหน เพราะลิซ่าเกิดในเมืองไทย โตในเมืองไทย แต่ได้รับการปลุกปั้นในเกาหลีจนได้เป็นไอดอลระดับโลก ซึ่งคำถามนี้ก็ได้รับคำตอบในทันที เพราะมีจังหวะหนึ่งนั้นที่ลิซ่าได้ผูกผ้าพันคอขึ้นมา และมีคำว่าไทยและเกาหลีใต้ รวมไปถึงจังหวะการทำประตูของทั้งสองฝั่ง ลิซ่าก็ยังตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่ไหว เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าลิซ่าเชียร์ทั้งไทยทั้งเกาหลีจ้า และล่าสุดเพื่อนๆสมาชิกในวง BLACKPINK อย่างเจนนี่ จีซู และโลเซ่ ก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่ทำเอาชาวบลิงต่างก็ปลื้มปิ่มและซึ้งใจไปตามๆกัน โดยเจนนี่ได้ระบุว่าสุขสันต์วันเกิดลิซ่า เธอคือนักเต้นที่สุดยอดของฉันตลอดไป ขอให้เป็นวันที่มีความสุขด้านโลเซ่ก็ระบุข้อความยาวว่า สุขสันต์วันเกิดลิซ่าเพื่อนของฉัน เมื่อฉันนึกถึงเธอ เธอก็จะนึกถึงฉันตอนอายุ สิบแปด ปี ฉันคิดถึงเธอบ่อยสุดเลย ฉันยังไม่ได้บอกเธอเลย ตอนไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift ช่วงที่เพลง ยี่สิบสอง ขึ้น ฉันนึกถึงตอนที่ฉันร้องเพลงเล่นด้วยกันกับเธอในห้องซ้อม ก็เลยร้องไห้ออกมานิดนึง ตอนนั้นอยากจะรีบอายุ ยี่สิบสอง ปีแท้ๆ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้พึ่งพาเธอในฐานะเพื่อน เราผ่านอะไรมามาก และเติบโตมาด้วยกัน มันสนุกมากที่ได้อยู่กับเธอ ในอนาคตเราเติบโตมาอย่างงดงามไปด้วยกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันมีความสุขมากๆ ที่มีเธออยู่ข้างๆตลอดมา ขณะที่จีซูระบุว่า ลิลิน้องเล็กที่เป็นที่รักของพวกเรา ฉันเห็นเขาตั้งแต่ม.ต้น และในทุกๆปีก็เห็นเธอเติบโต สุขสันต์วันเกิด ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ฉันสามารถพึ่งพาได้ในยามลำบาก ไว้ไปกินของอร่อยๆด้วยกันเร็วๆนี้นะ รักเธอนะ กระต่ายตัวนี้จะอยู่ข้างเธอเสมอลิซ่า ล่าสุดภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้จัดเตรียมกิจกรรมวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีให้กับลิซ่า BLACKPINK ซึ่งบ้านเกิดของเธอนั้นอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ โดยการจัดงานเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา บริเวณหลังสถานีรถไฟบุรีรัมย์ ชุมชนหลังสถานีรถไฟ เขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นตลาดร้านค้าลูกชิ้นยืนหนึ่งชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย กิจกรรมเปิดตัวกางเกงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีบุรีรัมย์และจะมีการ Happy Birthday ให้กับลิซ่าพร้อมปักหมุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปีให้เป็นวันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาผู้ประกอบการลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์จะร่วมกันแจกลูกชิ้นยืนกินกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัมให้ผู้ที่มาร่วมงาน อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ลิซ่านั้นเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ได้สร้างชื่อเสียง สร้างรายได้และเศรษฐกิจของบุรีรัมย์ให้ดีขึ้น พร้อมยกระดับงานให้เป็นอีเวนต์ระดับประเทศ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์